ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับสองตัวเน้นรูดในงวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับสองตัวเน้นรูดนะครับ ก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดหวังนะครับ ก็เข้าต่องวดนะครับ เมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่ เก้า กับ หก นะครับสำหรับ เก้า ก็มา เก้าสิบ นะครับ ในรอบปกติหรือวันน้อยรัฐบาลนะครับสำหรับ หก ก็มานะครับผม สำหรับ หก ไม่มานะครับผม เก้า มา สอง เด้งนะครับ มา แปด เก้า ด้วยนะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับสำหรับ หก เมื่อวานไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเลขเด่นของเราเข้า สอง เด้งนะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานให้เด่นอยู่ที่รูดเก้านะครับ ปังมากเลยนะครับ ขึ้นฟันปกติ วี ไอ พี ก็ปังนะครับ รอบปกติให้ เก้า กับ ห้า เก้า กับ ห้า นะครับ ผมมานะครับผม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ รอบ วี ไอ พี ก็ให้เด่นอยู่ที่ เก้า กับ สอง มานะครับ หนึ่ง สอง เก้า เก้า แปด นะครับ ก็ปังเลยนะครับ ปังสุดซอยก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ปังต่อนะครับ ตัวเลขของเราเนาะแนวทางผมก็ได้มาแล้วนะครับ ชุดสองตัวก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับเลขเด่นวันนี้นะครับ เลขเด่นนะครับ วันนี้ที่ผมได้มานะครับ เด่นสองกับแปดนะครับ สายวิ่งวิ่งวิ่งสองกับแปดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นสองนะครับ ก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมีสอง เจ็ดนะครับ สอง หกนะครับ สอง ศูนย์นะครับ สอง ห้านะครับ แล้วก็แปด สองนะครับสำหรับแปดนะครับ ก็จะมีแปด เก้านะครับแปด เจ็ดนะครับ แปด หก แล้วก็แปด ห้านะครับ สำหรับแปดเจาะสี่คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดๆนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็แปด สี่กันไว้นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ผมเมื่อวานก็ลืมเจาะสี่ สี่ให้นะครับ ผมเนาะมาสี่ สี่เจาะห้า ห้ามาสี่ สี่วันนี้นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะมีแปด แปด สอง สอง เจ็ด เจ็ด แล้วก็สี่ สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสี่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ ก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ ห้า สี่ แปด นะครับ สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็แปด ห้า แปด นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันไลฟ์สด ห้าโมงเช้านะครับ เม็ดเดียวนะครับ อย่าพลาดนะครับ วันนี้ก็โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ